สวัสดีครับ ผมนายแพทย์มานิต วัชร์ชัยนันท์ ประเด็นที่ผมจะนำเสนอต่อท่านในวันนี้ เป็นเรื่องเกี่ยวกับอาการปวดไหล่ อันเป็นผลเนื่องมาจากเอ็นภายในข้อไหล่ถูกหนีบหรือถูกกดเอา ท่านผู้ชมครับ ในกรณีที่ท่านใดก็ตาม ตกอยู่ภายใต้ภาวะเอ็นภายในข้อไหล่ถูกหนีบหรือถูกกดรัดเอานั้น มันจะทำให้ท่านผู้นั้นเกิดมีอาการปวดที่บริเวณไหล่ตลอดเวลา จนเป็นเหตุให้ท่านผู้นั้นไม่สามารถทำงานตามปกติ ไม่สามารถยกแขนขึ้นเหนือศีรษะ สวมเสื้อได้ด้วยความยากลำบาก ไม่สามารถเอื้อมมือไปทางด้านหลังหรือเกาหลังได้ คำถามจึงเกิดมีขึ้นมาว่า อะไรคือต้นเหตุที่ทำให้เอ็นภายในข้อไหล่ของคนผู้นั้นหรือถูกกดรัดเอา คำตอบก็คือ การที่เอ็นภายในข้อไหล่ถูกกดนั้น ส่วนใหญ่แล้วเป็นผลเนื่องมาจากการที่คนผู้นั้น ทำงานหนัก เช่น การเล่นเทนนิส การทาสีเพดาน การสวิงกอล์ฟ การที่คนเราต้องทำงานหนักอยู่ตลอดเวลานั้น มันจะทำให้เอ็นภายในข้อไหล่ ทำงานหนักซ้ำแล้วซ้ำอีก เป็นเหตุให้เอ็นเส้นนั้นเกิดมีอาการบวมขึ้น จากการที่มีอาการบวมขึ้นมา มันก็จะก่อให้เกิดปัญหาตามมา มันก็จะทำให้อวัยวะนั้นๆถูกกดรัดขึ้นโดยอัตโนมัติ ตามด้วยการอักเสบ นะครับ จากการอักเสบที่เกิดขึ้น มันจะทำให้เนื้อเยื่อที่อยู่ภายในบริเวณรอบข้าง เช่น พวกถุงน้ำที่อยู่ระหว่างเอ็นและกระดูกเกิดการอักเสบ ซึ่งต่างร่วมกันช่วยทำให้อาการปวดเพิ่มมากขึ้นนะครับ ท่านผู้ชมครับ นอกเหนือไปจากอาการปวดที่บริเวณไหล่ในขณะที่เรายกแขนขึ้นแล้ว ยังมีอาการอย่างอื่น เช่น มันจะมีอาการอ่อนแรงของกล้ามเนื้อบริเวณไหล่และต้นแขน อาการจะเลวลงตอนอากาศเย็นหรือตอนกลางคืน ประการที่สามมีอาการปวดเล็กน้อยตลอดเวลาตรงบริเวณด้านข้างของแขน หรือมีอาการปวดที่บริเวณด้านหน้าของไหล่หรือด้านข้างของต้นแขนตลอดเวลานะครับ ท่านผู้ชมครับ หากท่านเกิดภาวะดังกล่าวขึ้นมา ท่านควรรีบไปให้แพทย์ทำการรักษา เพราะหากปล่อยทิ้งไว้นะครับ เอ็นที่เกิดการอักเสบภายในข้อไหล่นั้นเกิดการฉีกขาด ไม่เพียงเท่านั้นนะครับ มันยังทำให้ไหล่ของท่านติดแข็งเนี่ย รวมไปถึงการทำให้ท่านเกิดมีอาการปวดเรื้อรังที่บริเวณไหล่ ท่านผู้ชมครับ สำหรับวันนี้ผมขอยุติลงแต่เพียงแค่นี้ สวัสดีครับ